จังหวัดสุโขทัย อาณาจักรเก่าแก่ที่เกิดขึ้นมากว่า 700 ปี เป็นราชธานีแห่งแรกของชาติไทย และในยุคที่อาณาจักรสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด เกิดขึ้นในยุคสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถที่ทรงทำให้บ้านเมืองมีความเจริญในทุกๆด้าน จนถึงทุกวันนี้ ดังนั้น รอยอดีตแห่งความรุ่งเรืองณปัจจุบันจะเห็นได้จากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและศรีสัชนาลัย โบราณสถานที่รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก ซึ่งเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ และนี่จึงทำให้จังหวัดสุโขทัยกลายเป็นดินแดนแห่งความทรงจำ พร้อมทั้งยังเป็นดินแดนแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศที่ยากจะลืมเลือน สมดั่งคำขวัญที่ว่า มรดกโลกเลิศล้ำ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการะแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข เนื่องด้วยภัยคุกคามความมั่นคงของชาติในด้านต่างๆ ที่มีความสลับซับซ้อน ปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงรูปแบบมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้อาจเป็นผลจากความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสารและการคมนาคมขนส่งในยุคปัจจุบัน ดังนั้น นายกรัฐมนตรีจึงมีมติตั้งคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในที่มีความซับซ้อนและแปรเปลี่ยนรูปแบบตามความเปลี่ยนแปลงทางสังคมของแต่ละจังหวัดให้สำเร็จได้ด้วยดี ด้วยเหตุนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด จึงมีหน้าที่วางแผนอำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความมั่นคงในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ รวมถึงการดำเนินงานด้านมวลชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ สำหรับภารกิจสำคัญของกอรมน.จังหวัดสุโขทัย ที่มุ่งมั่นยึดหลักประชาชนเป็นศูนย์กลาง ในการสืบสาน รักษา ต่อยอดแนวทางการดำเนินงานตามศาสตร์แห่งพระราชา โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับปราชญ์เพื่อความมั่นคง ได้แก่ โครงการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการปราชญ์ร่วมใจสร้างสรรค์ไทยเป็นหนึ่ง โครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือ โครงการชุมชนสัมพันธ์ ขุนด่าน โครงการบวร ร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม โครงการบูรณาการการบริหารจัดการความมั่นคง โครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ณ โรงเรียนบ้านโซกม่วง ตำบลกลางดง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โดยเข้าไปส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรือน การเลี้ยงปลาในกระชัง การเพาะเห็ดนางฟ้าในโรงเรือน และการเลี้ยงไก่พันไข่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้าใจศาสตร์พระราชาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม การรวมกลุ่มอาชีพในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการบูรณาการหน่วยงานต่างๆร่วมกัน ในการสร้างกิจกรรมปรองดองและสมานฉันท์ด้วยการพัฒนาชุมชนต้นแบบในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ทำให้ชุมชนเกิดความสามัคคี ซึ่งเป็นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง นำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป
อดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ย มันมีของมัธยมด้วยนะครับ มันมีตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยม ทีนี้ในส่วนของมัธยมเนี่ย ทางโรงเรียนไม่มีงบประมาณในเรื่องของค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กนะครับ ทีนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องถัวเฉลี่ย กับชั้นอื่นด้วยนะครับมันก็ผิดวัตถุประสงค์เพราะว่า งบประมาณเขาให้สำหรับอนุบาล จนมาถึงป.6 นะครับทีนี้ของเรามัธยมด้วยนะครับเราจะทำยังไงที่จะทำให้ นักเรียนมัธยมเนี่ย เขาได้มีอาหารมีอะไรบริโภคเหมือนกับน้องๆเขาทางกอ.ร.ม.น.จังหวัดสุโขทัยนะครับเขาก็ เห็นความสำคัญเรื่องของอาหารของนักเรียนนะครับเขาก็มาประสานงานติดต่อกันแล้วก็เลือกโรงเรียนบ้านโซกม่วงเนี่ยนะครับเป็นสถานที่สำหรับทำโครงการเรื่องเกษตรนะเพื่ออาหารกลางวันขึ้นมานะครับ มันจะมีอยู่4กิจกรรม4กิจกรรมที่ทางกอ.ร.ม.จังหวัดสุโขทัยเขา สนับสนุนมานะครับก็จะมีการปลูกผักนะครับปลูกผักสวนครัวเนี่ยแล้วก็เราก็จะไม่ใช้สารเคมีเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษนะครับแล้วก็มี การเลี้ยงปลานะครับการเพาะเห็ดนางฟ้า นะครับแล้วก็อีกอันก็คือ การเลี้ยงไก่ไข่เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับจากการที่โรงเรียน ไม่มีวัตถุดิบส่วนตัวของนักเรียนเนี่ยมันก็คือมันเริ่มการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับความขยันที่ได้ผลทุกวันนี้ก็คือนักเรียนเขาดูแลมากขึ้นแล้วก็อย่างช่วงตอนเย็นเนี่ยเขาก็ มาให้อาหารมารดน้ำผักมาอะไรกันนะครับแล้วก็แบ่งเวรแบ่งอะไรกันมันก็เกิด เป็นการฝึกความรับผิดชอบให้กับนักเรียนแล้วก็ฝึกการสังเกตนะครับ แล้วก็มันอีกอย่างก็คือเรื่องความเสียสละเพราะบางครั้งเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย เขาต้องเสียสละเวลาที่จะต้องมาทำพวกนี้ด้วยนะครับ
ดังนั้นกุญแจสู่ความสำเร็จที่สำคัญของการทำงานนั้นคือหลักบูรณาการและการมีส่วนร่วมซึ่งกอรมน.จังหวัดสุโขทัยได้ปรับโครงสร้างการบริหารจัดการให้มีความอ่อนตัวซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์และพร้อมที่จะทำงานบูรณาการเพื่อร่วมแก้ปัญหากับทุกหน่วยงานด้วยการดึงพลังทางสังคมในแต่ละพื้นที่เข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในทุกพื้นที่อันจะนำมาซึ่งความสงบร่มเย็นดังเช่นความสุขที่เกิดขึ้นณเมืองสุโขทัยแห่งนี้
คือผมรู้สึก ดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจที่ว่า โรงเรียนของเราเนี่ยยังมีหน่วยงานอื่นที่เขาต้องการที่จะมาช่วยเหลือโรงเรียนนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญกับ ความสำคัญของเด็กของเยาวชนนะครับที่จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไปเนี่ยผมมองต่อไปว่าไอ้สิ่งที่เราได้รับวันนี้นะครับถือว่ามันคุ้มค่านะครับ ผมก็เลยมีแนวคิดว่าต่อไปนี้เราก็จะทำกิจกรรมนี้ให้มันเข้มข้นขึ้นแล้วก็ต้องกระจายลงไปสู่ ชุมชน
ก็ ดีมากเลยครับ เพราะว่าจากการที่เราเลี้ยงไก่นะครับ เราสามารถเอาไข่ไปขายครับ ช่วยเพิ่มทุนกับอาหารค่ามัธยมครับ
ก็ ขอบคุณมากครับที่ นำโครงการดีๆแบบนี้มาให้พวกผม พวกผมจะต่อยอดไปให้มากๆครับ
ขอบคุณกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคงโทรสายด่วน 1374 กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส